เขาเอาไปยำแถวบ้านเรียกหญ้าปากควาย ต้นอ่อนมีรสชาติเหมือนแตงกวาไม่ขม ขออนุญาตเอาคอมเมนต์ของพี่เข้ามาให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ เมื่อวานแม็กเอาหญ้าตีนกามาให้ทุกคนทำความรู้จักกัน ลักษณะของหญ้าตีนกาก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ใครยังไม่ได้ดูคลิปย้อนกลับไปดูคลิปเก่าก่อนนะ ส่วนหญ้าปากควายในทางแพทย์แผนไทยของเราลักษณะดอกจะเป็นแบบนี้ครับ ลักษณะจะคล้ายๆกับปลาดาวครับ มีทั้งสี่แฉกห้าแฉกและหกแฉก ใช้ทั้งต้นนะครับนำมาต้มดื่มช่วยลดความร้อนจากไข้และช่วยแก้ไข้ได้ครับ และยังมีฤทธิ์เป็นยาขับปัสสาวะอ่อนๆ และฤทธิ์เย็นของเขานะครับก็ยังสามารถแก้อาการปวดบวมได้ด้วยครับ เพียงนำใบสดของเขานะครับมาตำผสมกับเหล้าโรงทาบริเวณที่มีอาการปวดบวม หรือจะใช้ทั้งต้นนะครับนำมาต้มดื่มก็แก้อาการปวดเมื่อยได้ด้วยครับ และในทางแพทย์แผนไทยนะครับจะนำหญ้าปากควายเนี่ยมาเข้าตำรับยาแก้ไข้และยาขับลมช่วยย่อยรวมถึงยาแก้ปวดเมื่อยได้ด้วยครับ ส่วนรสชาติของเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวแม็กมาลองชิมให้ทุกคนดูกันครับ
อืม เหมือนกินผักแบบ อะไรอ่อนๆอะไรเงี้ย ไม่ค่อยมีกลิ่น อันที่แล้วมีกลิ่นแบบแตงกวา รู้สึกว่า อ่าหญ้าตีนกาอร่อยกว่า นี่จะเป็นแบบกลิ่นเขียวๆหญ้าๆอะไรเงี้ย
แยกกันออกแล้วใช่ไหมครับ อันไหนหญ้าตีนนกหรือว่าหญ้าปากควาย ใครที่ชอบคลิปของแม็กก็อย่าลืมเคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะ